หลายครั้งเนี่ยเราไม่ได้ผิดหวังในตัวคน แต่ผิดหวังกับภาพที่เราสร้างขึ้นเองว่าเขาควรจะเป็นแบบไหน ดูแลแบบไหน
อ๋อ
ตอบเราแบบไหน แล้วพอเขาไม่ตรงก็รู้สึกเขาไม่รักทั้งที่เขาอาจจะพยายามในแบบของเขาอยู่ เคยมีมุมหนึ่งที่ว่าเป็นในจุดที่เราอยู่กับเพื่อนใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าภาพในหัวเราเหมือนกันว่าคนนี้เป็นคนที่ดีระดับหนึ่งเลยในด้านนั้นนี้นู้นอะไรเงี้ยพอถึงจุดนึงแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ไม่เลยนี่หว่าสิ่งที่เราเคยนึกภาพมันไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งมันก็เป็นไปตามวัยอะเนาะพอโตมาก็จะค่อนข้างรู้สึกยอมรับกับตัวตนนั้นๆของเพื่อนได้มากขึ้นในมุมที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันต้องเป็นแบบนั้นมันต้องเป็นแบบนี้แต่แบบไอ้เหี้ยเพื่อนเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเคยไหมที่แบบว่าแอบคาดหวังว่าเขาจะจำวันสำคัญได้ทั้งที่ไม่เคยบอกเขาเลย
อืม อืม
ว่าไม่นะ
คือมันจะเป็นในเชิงตลกมากกว่ากับเพื่อนผมอะไอ้พวกเพื่อนสนิทหรือไอ้บอสอะไรอย่างเงี้ยเวลามันหยิบโทรศัพท์ผมไปอย่างเงี้ยไอ้แอลรหัสอะไรวะผมก็อยากไปแบบวันเกิดกู
สำคัญ
แล้วไอ้บอสก็แบบมึงก็รู้ว่ากูไม่เคยจำ
คาดหวังว่าจะฟันเขาแต่อดอันนี้นับไหม มันก็นับแหละถ้าพูดความคาดหวังอะแต่บางทีแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะมองไปยังไงอันนั้นก็อีกเรื่องนะ
ก็ได้มันก็ได้